สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีแนวทางเด็ดๆ แนวทางแม่นๆ มาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็ขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีแนวทางของแอดประกอบมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งของแอดประกอบงวดที่แล้วนะคะ ก็ให้เลขเด่นนะคะ เลขเด่น 6 กับ 7 มานะคะ ก็เลขเด่นก็ถือว่าแม่นนะคะ เลขเด่นให้มานะคะของแอดประกอบนะคะ เลขเด่นให้มา 6 กับ 7 นะคะสำหรับงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ ให้เด่น 6 กับ 7 มาค่ะ แต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะคะ ก็ถือว่าเลขเด่นนี่ค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่นะคะ ก็แอดมินก็นำเสนอมาหลายงวดแล้วนะคะ ก็เลขเด่นนี่ก็ยังไม่หลุดเลยนะคะ ถือว่าเลขเด่นนี่ค่อนข้างจะแม่นยำค่ะ ให้เด่น 6 กับ 7 นะคะ จับคู่ 60 62 นะคะ 72 73 แต่ว่า เลขลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ออก 116 เลขท้าย 2 ตัวออก 17 นะคะ ก็ถือว่าเลขวิ่งค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้งวดวันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 นะคะ 16 เดือน 5 พศ 2567 นะคะ วิ่งนะคะแอดประกอบให้วิ่งมานะคะ วิ่งไปที่ 2 กับ 3 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 0 2 4 5 2 9 1 3 2 7 3 8 นะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ 2 0 2 4 2 5 2 9 3 1 3 2 3 7 แล้วก็ 38 มีด้านล่างบอกว่าไม่สนดับนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดทุกๆ ตัวเลขทุกๆ แนวทางนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้เป็นตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เขียนใส่กระดาษให้ดูง่ายๆนะคะ แอดประกอบนะคะ 16/05/67 นะคะ แอดประกอบ วิ่งนะคะวิ่ง 2 กับ 3 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวอาจจะหลายชุดหน่อยแต่ว่าแอดประกอบช่วงโค้งสุดท้ายจะมีเน้นๆมาให้ชุดหนึ่งนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ ชุด 3 ตัว 0 2 4 5 2 9 1 3 2 7 3 8 นะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ 20 24 25 แล้วก็ 29 ค่ะ 31 32 37 แล้วก็ 38 นะคะ ก็อาจจะหลายตัวหลายคู่ แต่ว่าท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำเลขเด่นไปจับคู่กับตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่แอดประกอบจับคู่ให้นะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปจับคู่เองได้เลยนะคะ แล้วก็ คัดเอานะคะที่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ชอบตัวไหนก็ค่อยซื้อตัวนั้นนะคะ ต้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ วิ่งนะคะ วิ่ง 2 กับ 3 นะคะ ก็จะต้องรอชุดที่แอดประกอบเน้นให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว่าจะได้ชุดไหนเน้นตัวไหนนะคะ ก็ดูที่ตัววิ่งไปก่อนนะคะ ตัววิ่งตัวเน้นไปก่อนนะคะ วิ่ง 2 กับ 3 นะคะ บนล่างนะคะ วิ่งรูด 2 กับ 3 นะคะ บนล่างนะคะ ของแอดประกอบนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมจะนำไปพิจารณาประกบคู่กับเซียนท่านที่แม่นๆอาจารย์ที่แม่นๆได้นะคะนำไปตัดชุดเลขดับชุดเลขวิ่งแม่นๆนะคะ ก็จะสามารถทำให้ตัวเลขที่มีอยู่น้อยลงไปได้นะคะ หรือว่าชอบตัวไหนเน้นตัวไหนก็ค่อยจัดค่อยซื้อนะคะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมีแนวทางของพี่เกดนะคะ พี่เกดซึ่งงวดที่แล้วก็ให้ไว้นะคะ พี่เกดให้เป็นเลขวิ่งมานะคะ พี่เกดให้ทุกงวดค่ะ แต่ว่าบางงวดแอดมินก็ไม่ได้นำเสนอนะคะนำเสนอไม่ทันนะคะ เพราะแอดมินก็ต้องทำงานประจำด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่ก็อยากที่จะทำงานนี้นะคะ เพราะว่าชอบในด้านของตัวเลขนะคะ ทั้งชอบซื้อชอบวิเคราะห์นะคะ ของพี่เกดนะคะ เลขวิ่งของพี่เกดงวดที่แล้วพี่เกดก็ให้มา5กับ6นะคะ5กับ6ก็เข้าที่6นะคะ6บนนะคะ ของพี่เกดเป็นตัวเลขบนล่างนะคะ งวดนี้นะคะพี่เกดให้มานะคะ งวดนี้งวดวันที่16นะคะ16เดือน5นะคะพ.ศ. 67นะคะพี่เกดให้มานะคะ7กับ8นะคะบนล่างนะคะ วิ่ง7กับ8นะคะ แต่พี่เกดไม่ใช้คำว่าวิ่งนะพี่เกดใช้คำว่าเด่นนะคะ เด่น7กับ8บนล่างนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะเข้าหรือไม่เข้าอีกสำหรับงวดนี้นะคะ เพราะงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะคะ เข้าก็ของพี่เกดนี่ถือว่าเข้าบ่อยเดินดีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เกดด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่เกดร่ำร่ำรวยรวยไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะคะ ก็ขอให้ทำงานก็ขอให้เงินเดือนได้เยอะๆนะคะ ขอให้เงินเดือนขึ้นเยอะๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้พบเจอกันกับพี่เกดเท่าไหร่นะคะ ของพี่เกดนะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขเด่นนะคะ เด่นค่ะ เด่น7กับ8นะคะ7กับ8บนล่างนะคะ เราก็มาลองดูว่างวดนี้7กับ8จะมีทั้งบนมีทั้งล่างหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะไม่เข้าเลย ก็แนวทางทุกๆ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะแอดประกอบนะคะที่ให้ข้อมูลดีๆ ข้อมูลแม่นๆมานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟังแล้วก็กำลังใจหลายๆท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ